แปลงผักผู้ใดปลูกไว้เนาะนี่เนาะ แปลงไผแปลงผักไผครับ เจ๊จ๋า แปลงผักไผครับ โอ้ยมาถามคือบ่อยากเว้านำเถอะเนาะเนาะหนีซะเนาะ แปลงผักไผครับ
ฮะ
แปลงผักไผครับ
แปลงผักไปนี่ละ
บ่ อุ้ย
มีแต่ผู้ใด
ถามทาไงเถอะเนาะเนาะ
ก็ไม่สนแต่ผักหาของยากอาจารย์บอก
<laughs> โอ้พี่น้องครับมื้อนี้มีบักม่วงก็มี บักแตงก็มีบักแตงก็มีบักแตงก็มีบักแตงถุงเท่าไหร่เอายายอุดหนุนแน่นี่
เราไม่ได้หยัง
เออ
ยังว่าไปรูดบัตรบัดนี้อันเอาแตะบัตรATM ไป
จ้า
<laughs> เอามารูดอยู่นี่รูดยาย
แล้วเฮ็ดช่องท่าอยู่สิ
จ้า
รูดบัตรรูดบัตรสวัสดิการบ่ครับ บัตรอหยังบัตรสวัสดิการ
มันออกที่นั่นยาย
เออ
แต่ผู้เจ้าผู้เจ้าดอก
ป้าจะมาลงของหลายแท้พ่อใหญ่ว่ามื้อนี้
ลงหลาย
ลงหลายเนาะคนรวยเนาะ
คนเลือกลงหลาย
คนรวย มันผิดผู้ใดมันว่า ลงหลายซื่อเนี่ย เพราะว่ามื้อนี้สิถือเลขมันว่า
ถ้าถึงซื้อได้ว่าดอกเขา
ว้าย บ่ฝันดีนะบ่ครับ
ฝันดีดี
ผมอุตส่าห์สิมาถามเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะครับมื้อนี้
โอ้ยเศร้าเรียงแล้ว
ฮะโอ้เศร้าเด่นเลขแล้ว
แต่ว่ามีตัวซื้อ
พี่น้องครับ หันเบื้องหน้าแน่เนาะเบื้องหน้านะครับ
จ้า
เออครับโอ้ยสภาพผู้ดีก็เก่าเถอะเนาะ
จัดของก่อน จัดของก็
ข่อยได้ยินข่าวเจ้าอยู่เด้ เจ้าเศร้าเล่นเลขอยู่จริงแต่ว่าเจ้านี่ ใบหวยให้ช่อง YouTube หลายช่องอยู่ <laughs> เขาเจ้าถือน้ำหลายอยู่แม่นบ่
ถือก็หลายโพดแต่ว่าเศร้า
เมื่อกี้นี่หยุด กล้องไว้ครับพี่น้องครับเพราะว่ารถมาส่งข้าวปุ้นเปิดเพลงลิขสิทธิ์ ลงบ่ได้ไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาเจ้าอีกละยากอีกละ มันเพลงกับของแต่ง <laughs> แต่เพลงของแต่งก็ยังลงบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยจังสายเดียวสายศิลป์ก็ลงบ่ได้คือกันครับไปหยอบ่ได้เลย <laughs> ได้แต่เครดิต <laughs> โอ้บอกหอมหอมงามถือว่าหอม เนาะ
นี่ละ
ป๊าดเขาคือปลูกได้งามเถอะเนาะ เขาปลูกติดบ่
อร่อยอ่ะ จ้ะ
โอ้ดีใจน้ำนะครับเด้อที่เศร้าเล่นเลขแล้วครับดีใจน้ำ
บ่เศร้าเคลียร์ค่ะ เศร้าให้หยัง
<laughs> เพิ่นใบเลขถือหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องครับบ่ฝันบ่หยังเลยบ่ครับ บ่ฝันกับผมก็บ่ถามหรอกครับโอ้
ฝันอยู่ค่ะว่าได้ซื้อ
เหลี่ยมยาบๆเนาะครับเนาะ มือเนาะครับ กล้วยเจ้าหมดแล้วตัวนี้ กล้วยหมดแล้วกล้วยสุกหมดแล้ว มื้อวานก็ลืมซื้อ บักอื่นไว้เท่าไหร่
ทีนี้พี่กล้วยไม่เสียวีเดียว
บ่บักอื่นไว้เท่าไหร่ครับ
30
น้อยๆ30
เดี๋ยวคันจัดให้ดอกไม่หลาย
บ่แม่นข่อยว่าข่อยสิบอกพี่น้องเพิ่นซื่อ
โอ้ยหน่วยละ 30
ๆมันละ 30อันหน่วยใหญ่เด้ มันสิได้รู้หน่วยใหญ่นี่เท่าไหร่
ไม่แง่เสีย เสียเออเอาลาบ
ปาด
หลดค่อนแห้ง
มื้อนี้โคตรบักอือครับพี่น้องครับ
ก็มักหลดได้จะให้เขาเบิดละคอย
สุดยอดเลยลงอือครับพี่น้องครับมื้อนี้บักอือ
เขามักหลดได้ก็จะให้เขาเบิดละ
จัดเลยครับ
แต่ถ้าคนรวยคนจนหรอก เขาอยากได้ราคาอะไรเขาจะให้เบิด
เอา
ละเศร้า
ถุงละซาวก็
มาพี่
ถุงละซาวผมก็เอาละครับนี่
เนี่ยนู่นละเศร้านี่จะไป
เอาครับครับ ดีบ่ครับผมยกซอยครับ
แกง
ดีบ่ผมยกซอย
ดีอยู่ค่ะ
เอา
นี่ผัวแล้วค่ะ
เฮ้ย
น
พี่น้องครับเพิ่นมีผัวแล้วก็ทายบ่ได้โดนดอกครับก็สิทายเท่านี้ละ
ี่นู่นละเศร้านี่นู่นละเศร้า
ทายบ่ได้โดนดอก
เป็นยังค่ะ
ที่ว่าเพิ่นเอาผัวแล้วก็เดี๋ยวก็
หวงเขาหลายเนาะ
ผัว เพิ่นออกมาจากเฮียนก็ แนวนั้นแนวนี้กันผิดกันอีกละ
หวงเขาหลายเนาะ นู่นละเศร้าสาวนู่นละเศร้านี่ นู่นละเศร้าข้าตัวเจ้าดอก
ว้ายข่อยเสียเจ้าหมด
หัวเขาเป็นตำรวจตัว
นั่นล่ะโอ้ยข่อยจะย่านตำรวจอ่ะ
เนี่ยนู่นละเศร้า
เอาโอ้ยเนาะ
เนี่ย นู่นละเศร้าไปแกง
งามงามงาม
ยาต่อไปก็
พี่น้องครับพวกนี้หน่วยละ20ครับหรือว่าลูกละ20 บาทนะครับ
ลูก ละ 20 บาทเนี่ยลูกละ 20บาท
ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็จะประมาณลูกเท่าไหร่ครับ30อย่างลูกนี้แหละครับ
30 ไหน
ที่มัน ใหญ่อ้นต้นเนี่ยครับ ลูกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
นั่น40
อันนี้40นะครับก็สรุปแล้วมีลูกละ
แล้วลูกใหญ่ลูกเล็ก
ลูกเล็ก มีลูกละ10 บาท20 บาท30 บาทแล้วก็40 บาทครับ ส่วนโมแตงเท่าไหร่ครับโมแตงเนี่ย
โอ้แตงโมไม่มีหรอกมันแพงหลายวันนี้ไปเอามา
ฮะ เหรอ แล้วอันนี้
ฟัก
ไง3 ลูกนี่ไง
อันนั้นลูกละซาว
โอ้อันนั้นลูกสาวอันนี้บักโตนบ่นี่
บักโตน
โอ้ยของเยอะแยะเลยพี่น้องครับ
โตนลูกละ30 บาทให้มาเป็นโลเขาไม่ได้แกงเส้น
พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขผู้ทุกคนครับโชคดีเด้อครับเด้อโชคดีร่ำรวยร่ำรวย ได้เงินเทวดากันทุกคน
หาบอกอะไร
แต่ว่าผมกับจิท้ายไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเพราะว่าท้าย โดนก้อนอีบ่ได้ครับเพราะว่า ผัวไม่เล่าหวงครับพี่น้อง ผัวใหม่เล่าหวงคัก ผิดกันบ่อยากมีเรื่องมีเล่าปานไหน
ว่ามีแต่ผัวค่ะเรียกผัวเป็นสาวค่ะ สาวกับตัวเรา
หัวแล้วว่าผัวตำรวจข่อยย่านได้ข่อยสิหนีได้นี่
กับตัวเรา ยังโสดอยู่โสดอยู่
ครับพี่น้องเบ้าหยอก เบ้านัวหัวมวนหยอกเจ๊ว่าบ่ได้หยอกเราโดนแล้วครับก็ยังอารมณ์ดียังสดใสเหมือนเดิม
มาหาเขาเขียนเนาะ
ยังสวยเหมือนเดิมนะครับพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขปุ๋ยก้นความเก็บยาสไลความไข่ยาสมีครับ
จ้า มาบอกกระลำหัวละเศร้านี่เขาเนี่ยกระลำหัวละเศร้าเขา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน
เนี่ยกระลำหัวละเศร้า
เดี๋ยวไม่ใช่เนื้อเพิ่นสิเอาว่ามื้อหน้าสิกลับมาเอาครับ
มาแกง หัวละเศร้านี่เขานี่
เดี๋ยวเอาไว้ผมหัวหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผมกลับมาเอาเด้อครับเด้อ
นี่ไงมาเรียกเอา
ผมไปเติมน้ำมันรถเข้าเดียวครับ
ไปแล้ววะ
เรียกไว้ผมนะครับ20 บาทครับ
ก็เหล็กสิ
ฮะ บอเรียกไว้ผม20 บาท
จ้า
หังเกิดได้เนื้อมาอีกก็บอกว่าข่อยซื้อแล้วว่าสิเด้อ
เนี่ยหัวยังเสีย ไปใส่แกงใส่ต้ม
เอา สิไปหนึ่งปลาสิไปหนึ่งปลา
เนี่ยเอาให้ผัวนี่
ฮะ
เอาให้ผัวหัวยังไง
นี่ละครับ
ให้ผัว
เอา
ไปแกง ให้ผัวที่รักหลาย
ข่อยบ่ มักลักสามเสาวันไหนปะ ไปแล้วเจ๊
คือว่าเช่นสั้น
บ๊ายบาย
คือว่าเช่นสั้น
เดี๋ยว เอาเงินมาให้ด้วยครับเด้อผมไปเติมน้ำมันก่อนเด้อครับผมบ่มี
จ้า
เศษครับผมบ่มีแบ่ง20 บาทครับ
แต่งอะไรกับพี่บอกโฆษณาให้ได้นี่
อันนี้แต
ถุงละ40 บาท
งคงไม่เหนียงเหมือนเดิมนะครับ เศร้าเหนียงแล้วโอ้
มันเน่าเนี่ยถิ่มมันเน่า เน่ากับถิ่มออกไปมันบาท
มันบาปเนาะ
มันบาท
ถึงบาที่ล่ะ
มันบาทกับถิ่มไป ปากค่อยเนี่ย
เอาบายเอาบายบาย
ว่าไม่ใช่เนี่ย กระลำเจ้ากระลำเจ้า
เอายังก็ โอ้กระลำเอา
ให้ถุงมาวาง
โอ้ย
ให้ง่ายๆให้ผัว
เอา ไปแล้วครับไปแล้ว
เขาให้ซื้อเลขพี่